Wetravel Maldives คนไทยไปเที่ยวมัลดีฟ พาชมสนามบิน มาเล่ หลังจากที่เราลงเครื่องมาผ่านตมและ รับสัมภาระมาเรียบร้อย พอเราออก gate มาเราจะเจอ ประตูทางออก ซึ่งบริเวณนี้จะมีพนักงานโรงแรม หลาย ๆ แห่งนะครับ ถือป้ายของมัลดีฟรอนะครับ เราก็ดูว่า โรงแรมไหน อันนี้อย่างเซนทารานะครับ ก็มีหลาย ๆ โรงแรมเนี่ยก็จะมีพนักงาน หลาย ๆ โรงแรมรอรับนะครับ หรือถ้าไม่เจอนะครับ ถ้าไม่เจอ ก็จะมีทาง บูธ ของรีสอร์ทต่าง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราหาป้ายของโรงแรมต่างๆ ไม่เจอ ให้เราเดินมาที่ บูธต่างๆ ของรีสอร์ทต่างๆ นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นของเซนทารานะครับบูธ A14 นะครับ ลัก ซาฟารีไอซ์แลนด์ A11 นะครับตุลาคิรี อังกาก้าดรีมแลนด์นี่ A11 นะครับ ก็จะมีเดอะสแตนดาร์ดโซเนวา นี่ฮะ ก็จะมีบูธ ของหลาย ๆ โรงแรมนะครับ บริเวณนี้ คุรามาติดุสิตธานี A3 นะครับ ก็สามารถมาหา โรงแรมต่างๆ ตามบูธเหล่านี้ได้ครับ ส่วนต่อไปที่จะพาไปชมคือ ซีเพนนะครับ ที่เช็คอินซีเพนก็จะอยู่ในอาคารเดียวกันนะครับ เดินถัดมาเล็กน้อย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ รับตั๋ว ซีเพนแล้วก็ชั่งน้ำหนักของซีเพนนะครับ ทรานมาลดีเวียนแอร์เวย์ อันนี้ก็คือ เป็น สายการบินซีเพนของมาลดีฟนะครับ บริเวณนี้ โดยที่พนักงานของแต่ละรีสอร์ทเขาจะมา ช่วยอำนวยความสะดวกในการเช็คอินซีเพนให้นะครับ อย่างรีสอร์ทที่ไปซีเพนก็อย่างเช่น มัชชาฟูชิ ดุสิตธานี อนันตราคิฮาวา เดอะสแตนดาร์ด อะไรพวกนี้นะครับ เอาทิกเกอร์ต่างๆ ก็จะมาขึ้นซีเพนที่นี่นะครับ ส่วนบริเวณนี้เดินถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็น ค่ายมือถือนะครับ เราก็สามารถมาซื้อ